พอผมบอกว่าจะทำเรื่องความตายเนี่ยคุณวสิษฐ์ว่าโอ้โหสำคัญยิ่งเลย โดยเฉพาะนาทีตอนจะตายเนี่ยคุณวสิษฐ์พูดในทำนองว่า สมาธิสำคัญ
ครับ
ตอนนั้นสำคัญอย่างไรครับ
คือความเชื่อของเราชาวพุทธเนี่ยเราเชื่อกันว่า ในวินาทีสุดท้ายตอนที่จะดับจิตนะครับ ถ้าเผื่อว่าจิตของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนกำลังนึกถึงเรื่องอะไรอยู่ มันจะเป็นตัวที่ส่งเราไปสู่ ภูมิใหม่เนี่ยที่จะมีสภาพอย่างนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ากำลังใจจะขาดเนี่ยแล้วหมกมุ่นอยู่ไอ้เรื่องของความสกปรกโสมมความชั่วอะไรเนี่ยนะครับ ก็ถ้าหากว่าใจขาดไปตอนนั้นปั๊บเนี่ยนะครับ ไอ้ชาติใหม่ที่ไปเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเพราะว่า ศาสนาพุทธถือว่าตายแล้วเกิดนะครับ
อืม
ยกเว้นนิพพานเท่านั้น
ไม่ใช่ตายแล้วสูญนะครับ
ไม่ใช่มัวไปล่องลอยที่ไหนครับตายแล้วเกิด
เกิดทันทีเลย
จะเกิดเป็นอะไรเท่านั้นเอง
ค่ะ
เกิดทันทีป่ะครับ
ใช่ค่ะ
เกิดทันทีครับ
ค่ะ
อ๋ออย่างนั้นแหละครับ
ครับครับเกิดทันทีเกิดเป็น
ค่ะ
ทันทีนี่ในวันนั้นหรือในวิ
อะไรเท่านั้นเอง
เดี๋ยวนั้นเลยค่ะจิตออกจากร่างนี้ก็
นั่นแหละฮะเดี๋ยวนั้นนะตอนที่จิตดับเนี่ย
ทันทีเลยค่ะ
ครับ
อ๋อครับ
เพราะนั้นที่บอกว่าเป็นผีเป็นอะไรเนี่ยแปลว่าไปเกิดเป็นไอ้นั่น
ล่องลอยเป็นไปไม่ได้ เปิดเป็นผีค่ะ
นะไปเกิดเป็นสิ่งที่เราเรียกกันว่าผีเท่านั้น
เพราะฉะนั้นสมาธิตอนนั้นสำคัญ
ตรงนั้นสำคัญมากเพราะฉะนั้นนักเลงสมาธิจึงต้องเตือนกันเอาไว้เสมอครูบาอาจารย์ท่านสอนเสมอ
สำคัญ
ว่าสมาธินั้นต้องทำตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออก เพราะเหตุว่าเราไม่รู้ความตายจะมาถึงเมื่อไหร่
ค่ะ
ถ้ามันมาถึงปุ๊บในขณะที่จิตของเราสงบเป็นสมาธิอยู่นะครับก็เป็นที่เข้าใจหรือเชื่อกันว่าพอเกิดปุ๊บในขณะนั้นเนี่ยภูมิใหม่ที่เกิดที่เราจะไปสู่เนี่ยก็จะเป็นภูมิของความสงบความสะอาดอย่างเดียวกับสภาพจิตของเรา
อืม ด้วยเหตุนี้หรือเปล่าครับที่คุณวสิษฐ์เคยบอกว่าถ้าหากว่าผมสนใจเรื่องสมาธิเนี่ยจะแนะให้
ใช่ฮะอาจารย์
อ๋อครับ
อาจารย์ค่ะค่ะ
เป็นเหตุผลหนึ่ง
ครับ
อาจารย์ค่ะขอคิดด้วยคนนะคะ
แต่มีเหตุผลอื่นด้วยนะฮะ
ครับ
คือตอนที่ว่าถ้าเราจะดับจิตเนี่ยที่โดยมากผู้ใหญ่มักจะสอนเราไว้นะคะให้พุทโธเข้าไว้อะไรให้มีสติหรือพระอรหังเนี่ยนะคะคือบอกตอนจะตายเขาจิตจะดับเนี่ยเขาเรียกว่าให้เขาเรียกมรณาสันนการ
หรือพระอรหันต์นะ
อืม
นะคะคือถ้าเราคิดถึงเรื่องอะไรตรงเนี้ยคติเนี่ยจะนำเราไปเกิด และบางคนบอกไม่เชื่อเพราะงั้นถ้าคนทำดีมาตั้งเยอะแต่พอไปคิดถึงสิ่งไม่ดีแล้วจะไปเกิดไม่ดี มันจะยุติธรรมเหรอบอกยุติธรรม คืออย่างนี้ค่ะท่านบอกเหมือนว่าเราเลี้ยงโคเอาไว้นะคะฝูงหนึ่งเนี่ยเป็นร้อยตัวเลยพอเย็นเราต้อนเข้าคอกเนี่ยตัวไหนเข้าก่อนมันก็จะไปอยู่ข้างในใช่ไหมคะ
อืม
ตัวไหนเข้าทีหลังจะอยู่ปากคอก
อืม
และพอเช้าเราเปิดคอกตัวไหนออกก่อนคะ
ตัวหลัง
ค่ะตัวที่อยู่หน้าปากคอกมันออกก่อนชั้นใดก็ฉันนั้นเพราะฉะนั้นพอเราตายปั๊บเราคิดถึงเรื่องอะไรไปก่อนทีหลังนี่ใช่ไหมคะพอตายปั๊บไอ้ตัวที่อยู่ทีหลังมันจะออกก่อน
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
ถ้าคิดดีพาไปเกิดดีคิดไม่ดีพาไปเกิดไม่ดี
ตัวสำคัญครับครับ อืม น่าสนใจครับตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์พรชัยครับตรงนี้หรือเปล่าครับที่มีพิธีกรรม
ค่ะ
คนที่ก่อนจะตายนะครับเห็นทางคนจีนเนี่ยเขาให้กินฮูผมเองก็ฟังเข้ามานะครับก็คือเป็นตัวหนังสือที่เขียน แล้วก็ใส่เผากระดาษใส่น้ำแล้วให้กินแต่ว่าทางพุทธหรือว่าผู้ที่ฝึกสมาธิบอกว่าให้สมาธิตอนนั้นให้นึกให้ดี อาจารย์ว่าไงครับ
อาจารย์ถามเฉพาะนะฮะแต่ผมตอบกว้างนิดหนึ่งแล้วกัน
พิธีกรรม
จริง ๆ พิธีกรรมเนี่ยมันมี คติอยู่สองอย่างด้วยกัน เฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่อาจารย์พูดถึงว่าเรื่องจีนนี่เป็นยังไงเนี่ยมันเป็นพิธีกรรมทั้งในส่วนที่เพื่อที่จะทำให้ ดวงวิญญาณนั้นน่ะออกไปในรูปร่างอย่างไร แล้วออกไปในลักษณะแบบไหน อีกอันหนึ่งก็คือเป็นพิธีกรรมที่ทำเพื่อให้คนที่อยู่ข้างหลัง เฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นลูกหลานลูกที่เป็นลูกที่สืบนะฮะ สืบสายโลหิตโดยตรงเนี่ยนะฮะจะได้ผลอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ ถ้าหากอาจารย์ถามเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับที่จะทำกับวิญญาณนั้น
กำลังจะตาย ครับกับคนที่กำลังจะตายมีไหมครับ
นะฮะ มันก็มีหลายคติตรงนั้นนะฮะมีทั้งคติทางพุทธศาสนา ถ้าหากที่อาจารย์บอกว่าเขียนฮูเขียนยันอะไรเนี่ยแล้วก็เผาละลายน้ำให้กินนั่นน่ะอันนั้นเป็นคติทางเต๋า
ทางเต๋านะครับ
นะฮะ ทางเต๋านะฮะอันนั้นจะเป็นการส่งดวงวิญญาณแล้วจะทำให้ดวงวิญญาณเนี่ยนะฮะมีพลังอำนาจมาก นัยยะหนึ่งในอีกนัยยะหนึ่งเนี่ย ก็มีส่วนที่จะช่วยสามารถต่ออายุได้ นะฮะมีส่วนช่วยที่จะต่ออายุได้ แต่ทีนี้เคล็ดวิธีในการที่จะต่ออายุเนี่ยมันก็แตกไปตามสำนักเต๋าต่างๆ มันไม่มี standardize นะฮะที่ทำเป็น pattern เหมือนกันหมดนะฮะแม้ว่าจะอยู่ใน School of เต๋าเหมือนกันหมดนะฮะ แล้วมันก็มีข้อสังเกตนิดหนึ่งว่าจริงๆเนี่ย ไอ้ระบบปรัชญาความคิดของเต๋าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไปทางฟิสิกส์แล้วก็ใกล้กับที่คุณหมอพูดมากเลยทีเดียว แต่ไอ้ practices ที่พวกบรรดาเต้าหยินทั้งหลาย หรือว่าคนที่เป็นนักบวชในลัทธิเต๋าเนี่ยเอามาใช้เอามา ประพฤติปฏิบัติกันเนี่ยมันแตกออกค่อนข้างจะมาก แล้วเราพบว่าใน
ครับ
ช่วงระยะ อันนี้ขอกลับเข้าไปในพงศาวดารจีนนิดนึง ในประชุมพงศาวดารจีนเนี่ยตั้งแต่ช่วงสมัยราชวงศ์ซ่งเป็นต้นมาเนี่ยมันมีการประสานแล้วก็กลืนกันค่อนข้างมากระหว่างนิกายความเชื่อของเต๋า กับทางพุทธศาสนามหายาน เราพบว่าแม้กระทั่งในกระดาษยันนะฮะที่อาจารย์เรียกว่าฮูเนี่ย นะฮะที่ทำโดยนักพรตในนิกายเต๋าเนี่ยปรากฏเอามีพระสูตรมีอะไรต่อมีอะไรของทางฝ่ายพุทธมหายานเนี่ยปนอยู่ในนั้นด้วย นะฮะฉะนั้นมัน declare ไม่ได้ชัดเจนหรอกว่าไอ้ practice อันนี้เนี่ยเป็นเต๋าล้วนๆหรือว่าเป็นพุทธปนมาในรูปแบบอะไรบ้าง
ก็เหมือนพุทธกับพราหมณ์นะอาจารย์
นะฮะ ครับผมฮะ
ปนกันอยู่
ครับ